สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวหนองบัวครับ มื้อนี้อยู่ห้างครับพี่น้อง อยู่ห้างมาซื้อของครับ ซื้อของ ได้เสื้อกันหนาวครับ แล้วก็ขนม กับของใช้ส่วนตัวบ่าวหนองบัวครับ แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่โซนขนมครับ อยู่โซนขนมพอดีมีคุณแม่จากอเมริกาเนาะครับเนาะ บอกว่าซื้อขนมฝากเด็กน้อยแหน่พันหนึ่งครับ แล้วก็มี เอ่อ พี่กิติพงษ์นะครับ เพิ่นโอนมาว่าสมทบเครื่องดนตรีเพิ่ม บ่าวหนองบัวเลยว่าปิดเครื่องดนตรีแล้ว สนใจสิแบบซื้อขนมฝากนักเรียนบ่ เด็กน้อยนักเรียนบ่ เพิ่นก็เลยว่าได้ครับ ก็เลยสิซื้อขนมฝากนักเรียนอีก ด้วยงบหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ ก็หนึ่งพันห้าร้อยบาทก็สิลองหาเบิ่งครับว่าสิได้หยังแหน่ครับ ก็สิเป็นพวกขนมขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆนะครับ เฉลี่ยแล้วมันอยู่ที่นะครับ แพ็คละห้าสิบ ห้าสิบบาทครับ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบตังค์ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบตังค์ ห้าสิบบาทแหน่ เดี๋ยวลองหาเบิ่งครับว่าสิได้หยังแหน่ครับ งบพันห้าครับ ก็สิเอาคละๆกันไปนะครับ ขนมขบเคี้ยว นักเรียนมีอยู่สองร้อยกว่าเกือบสามร้อยคนครับ พอดีงานกีฬาสีพอดีพี่น้อง ได้หาเบิ่งขนมไปฝากเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนเมืองเนาะครับเนาะ อือ ขนมก็ได้แพ็คแบบนี้แพ็คละเฉลี่ยประมาณห้าสิบบาทครับ บางบ่เอาไปจัก อ่า สามสิบแพ็ค มันสิเป็นเงินประมาณพันห้าครับ เฉลี่ยเบิ่งบวกลบกันนิดหน่อยครับ ก็บ่แน่ใจว่าสิเบิดเท่าใดเนาะครับเนาะ แบบนี้สิเอาไปสามสิบห่อครับ ห่อละประมาณห้าสิบบาทครับ บางอันมันก็สี่สิบแปดบาท บางอันก็ห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ บางอันก็ห้าสิบบาท แพ็คหนึ่งเนาะครับเนาะ แล้วแต่ยี่ห้อเฉลี่ยกันไปเนาะครับเนาะ สามสิบห่อครับพี่น้องสามสิบแพ็คครับ แพ็คหนึ่งมีสิบสองห่อครับคุณนะ เต็มรถเลยพี่น้อง ผมจะได้เอาไปไว้รถแล้วค่อยเขามาเบิ่งจักรยานให้เด็กน้อยไหมครับ สามสิบแพ็คแพ็คหนึ่งก็ราคาประมาณห้าสิบบาทเนาะครับเนาะ ห้าสิบบาท สี่สิบแปดบาทก็มีเฉลี่ยกัน บางอันก็ห้าสิบเอ็ด เฉลี่ยกันไปเนาะเนาะ พี่น้อง เต็มรถครับ ไปจ่ายเงินก่อนครับพี่น้อง
ต้องเป็น
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ
ผู้หญิงสวัสดีครับ
ออโต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับจะไปโรงเรียน
สวัสดีครับลูก
พี่ๆไม่ใช่เด็กๆนะบอกไม่
ครับพี่น้อง น้ำบัวไม่มีสิแจกขนมครับ
มีตังเยอะ
แจกขนมมันเด็กหน่อยโรงเรียนพี่น้อง
มีมีหมดคนนั่ง
โอ้โหเต็มแพ็คเลย
นี่เป็นนั่น เป็นงานกีฬางานกีฬาเขา
อาเด
มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย
สวัสดีครับกันทุกคน
งานกีฬาเด็กน้อย งานกีฬาโรงเรียน
เยี่ยมซื้อมาช่วยพ่อเลย ถือว่าใส่ล้างรถไม่มีที่นั่งเนี่ย
เอ้า มันสิปิวบ่ล่ะให้คอยไปเอา
ปิว ปิว ปิดเอาไปอันเดียวก็ได้
ปิว โอ้ วันไปโดนๆมาได้มันอัน ไปเอาขนมสิ
วางเบาๆเดี๋ยวนี้
โอ้ มีตั้งเยอะมีอีกไหม
ขึ้นไปยื่นมาให้พ่อก็ได้ บางลายยหันก็ได้ อืม
ไป
สวัสดีครับกันทุกคน
<laughs> พูดให้มันดีๆได้ไหมพูดเป้ามันทองๆแล้ว สี่ขวบแล้วยังเว่าบ่ทองอยู่พี่น้อง หลานใช่ละ
เป็นไงเร็ว
เอ็ม
สามสิบแพ็คพอดีครับพี่น้อง
บีเอ็มนักเกิน
ทั้งหมดพันสี่ร้อยหกสิบเก้าบาทครับ พันสี่ร้อยหกสิบเก้า งบมีปัญหานะครับเนาะ
กุ้มกุ้ม
สี่ร้อยหกสิบเก้า
บีเอ็มเอาปูนไปบีเอ็มเอาปูนไป
บอกเลขเสปีใหม่ติหกเก้า
ขอทายมา
หกหกเก้า
ขอปันขอทายหน่อย
ก็มักยุ่งเลขหกเก้า
อยากทาย
อืมเพราะมันจับไม่ดี ย่าจับมันยังขยับเลยยังสั่นกล้องยังสั่นเลย เอ็มจับเดี๋ยวมันจะสั่นแรง
ไปขึ้นรถเด็กๆจะพาไปโรงเรียน ขึ้นรถ
ก็ขึ้นได้อยู่
พาไปโรงเรียน
นี่ไงก็ขึ้นได้บอกแล้วก็แข็งแกร่ง อ่ะก็อ๋อก็ขึ้นได้อะ
ครับครับครับ
นี่
นะครับพี่น้องพ้อกันอยู่โรงเรียนอีกเทื่อนึงครับไปแจกขนมนักเรียนกีฬาสีพอดี พู้น
ตอนนี้เรากำลังจะไป
พนักงานแจกขึ้นรถละ
ขึ้นรถก่อนไปโรงเรียน โรงเรียนอะไรรู้ไหมโรงเรียนบ้านมันเมือง
ข้าออกข้าออก
โรงเรียนเรา
โรงเรียน ที่อะไรก็ไม่รู้ เรากำลังจะไปกันแล้วครับเรากำลังไปแล้วครับไปโรงเรียนบ้านนนเมืองครับ
เราจะไปไหนครับ ไปทำอะไรครับ
ไปดูพี่ๆ
แข่งกีฬาเหรอ
ใช่ไปแจกขนมด้วย
แจกขนมด้วย พอดี ผู้บ่ประสงค์ออกนามเนาะครับเนาะให้เงินมาจำนวนเงินหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทนู่นเลยบอก
ว่าให้ซื้อขนมแจกเด็กน้อย นักเรียนเด้อว่าซั่นครับ แล้วก็ มี พี่ พี่หยังน้อพี่หยังเพิ่นส่งมาล่าสุด อ่ายอดห้าร้อยเพิ่นว่าสมทบซื้อเครื่องดนตรีให้นักเรียน
อ๋อเพิ่นมา
ผมก็เลยว่าผมปิดยอดรับปิดรับยอดอันซื้อขนมแล้ว ก็เลยอั่นถามเพิ่นว่าเพิ่น
ไปทางนี้บอก
ซื้อขนม แจกนักเรียนได้บ่ เพิ่นก็ว่าได้ได้เอาจั่งซั้นก็ได้ ก็เลยได้งบมาหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับซื้อขนมแจกน้องๆนักเรียน พอดีช่วงกีฬาสีพอดี พู้น
ถือว่าถือว่าเพิ่นเป็นการทำบุญใส่ปีใหม่ก็ได้ดอกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เลยพา ของขวัญให้เด็กน้อยนักเรียนพอดีแหละครับ
อืมมันเป็นของขวัญให้
กำลังแข่งกีฬาสีพอดีมื้อมื้อนี้น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายครับ
ขอบคุณเพิ่นหลายๆมีน้ำใจ เอาเงินมาให้ เล็กน้อย ไปกินขนม ทั้ง บี เอ็ม ทั้งออโต้
อยากถือพอดี
บอก
ขอบคุณมากๆครับจ้ะ
ช่วงปีใหม่พอดีครับพี่น้อง
ส่งท้ายปีเก่า
ใกล้จะฮอดปีใหม่พากันได้กลับบ้านบ่เนาะผู้ทำการทำงาน
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้า
โอ้ไม่อยากกลับไม่อยากกลั
บ่พ่อบ่ได้ถามบี
บ
เอ็ม พ่อบ่ได้ถาม บี เอ็ม จักหน่อยเด้อล่ะ
ทำใคร
พ่อถามท่านผู้ชมพู้นน่ะ
ทำท่านผู้ชม
พ่อบ่ได้ถามบี เอ็ม บี เอ็ม
เอ็มกับไม่อยากกลับ
สองอาทิตย์ก็ได้กลับแล้วพ่อไปส่งแล้ว
อะไรนะ
สองอาทิตย์ก็เลยไปส่งแล้วเนาะ
บ้า ไม่อยากกลับ เอ็มอยากอยู่นี่ กัปตัน โอ้เอ็มแล้วกัปตัน
กลางบ้าน
กัปตันเหมือนเกียร์โก้เลย ก็ตรงนี้เหรอ
<laughs> ท่านเหมือนเกียรติตัว
เขาบอกว่าถ่อง
กัปตันเหมือนเกียร์โต้ไง
เสื้อก็ว่าเสื้อได้เกีย
เหมือนเสื้อโต้
เสื้อ
เอาลองพูดใหม่สิเหมือนอะไร
เสื้อ
หึ เหมือนเสื้อเหมือนเสื้อโต้
พูดไม่ถ่อง
พูดไม่ชัด
พูดไม่ถ่อง ออโต้พูดไม่ถ่อง
โต้พูดไม่ถ่อง
ไหนถึงยัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว เย้ ไหน อะค่ะ ไปเจ็บ
แจกจังใดล่ะฮึ
ต้องไปประสานกับผู้ก่อนตัว ซุ่มมาเบิ่งก็สิมีแต่ซุ่มมัน พอซุ่มแม่เด็กน้อย
เรียนครับ อ่า แต่กีฬาสีนำเนาะกีฬากลุ่มโรงเรียน อ๋อเพิ่นเตรียมขนมกันไว้แล้วสิบ่ได้ไปใส่กับกองอำนวยการเพิ่นบ่
แต่ขนม
จักแล้วอยู่ไสจังว่าเพิ่นเตรียมไว้
เด้เป็นโต๊ะเพิ่นตั้งโต๊ะไว้อยู่น่ะ ขนมเนี่ย เดี๋ยวถาม แล้วพ่อลงไปถามอาจารย์มังกร
อาจารย์ อาจารย์วันเมืองเป็นวะ
ครับ
เห็นบ่หุ่น เห็นคนเล่นกีฬาบ่หุ่นนี่เอ็ม
ไหน ไหนกีฬา
อยู่ที่อยู่ที่สนามอยู่ที่สนาม อยู่ที่สนาม <laughs> บางเด็กหน่อยเล่นแข่งกัน เอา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 ไอ้เสือแดง เอาเอา
อ๋อผู้ตีร้านเนี่ย ปะโตผู้ได้ร้านลูกรอดเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับอู้เก่งจังเลยไหว้สวย คุณโมเตยโย เออ ไม่ยังนี่ขนม
เอาขนมมาแจกเด็กน้อยปะนะ
โอ้ ฮะ เอฟซีปะโต ก็ธรรมดาบางลูกลูกรอเนาะ ลูกคนนะ ลูกคนเนี่ยลูกชายทั้งสองคนโม่โหเนี่ย
บ่เฟียด
บ่แปล
คนคนพี่คนน้อง
ให้พอเนาะ เนี่ย เอ้ยคือคนในเมืองเลยลูก
อ่ะน้องอยากน้องอยากเป็นหวัดอยากเป็นมีขี้มูกจักหน่อย
มาจะโดนไปดิ เอ๊ มาลามาช่วยยกมาช่วยยก อ่า
เด็กหน่อยนักเรียนมาซอยยกขนมพี่น้อง
อ่า เอาใจนั่นเลยไป ไปเยอะมาให้หน่อยลูก เออแน่มาใจนี่
เก่งจังเลย
ไม่เอามาจุ่ม ไปยกไปไปไหนยกไปยกไป ไปไปแม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวบักลาลงมาเร็วลงมาพี่เร็วเร็วลูกมามา มามา
บอกไง
ให้อาจารย์แม่อุ้ม โอ้ ปากคนถือยังบุนั่น
ไปลงมาไปเดิน
<laughs> มาพี่มาเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ไปถ่ายรูปนะ กับย่า กูว่าว่าตัวกูนี่กูคนจะเรียนไร แม่จะไปไว้กู เอาไปโน่นถ่ายรูปไปคนลงมาแล้ว มามา
มามามาเร็ว
ครับมา
<laughs>
มานี่นะคะ สีเหลืองมันได้กว่านี่สีเหลือง คนนี้ มาเนี่ย จ้าจ้าว่านั่นสิ เขาจะพูดอะไร แม่
คุณแม่
กลับมาถ่ายรูปแล้วค่ะให้เด็กน้อยจับให้
อ่ะ
โอเค ครับครับแม่
ไป เดี๋ยวมาเจอกล้องแล้วเร็ว
น้องก็ถืออ่ะ
ได้สุดเลย
จับ ไอวิดีโอครับอัดวิดีโอ
จับบ่ถือตั้งแต่ก็จับบ่เป็นได้หลิว บ่นั่นมาบ่กบปูมาเอาอันนี้
น่าบ่ มาเรียนอยู่นี่บ่หมู่หลายได้อยู่นี่ ฮะ มาเรียนอยู่นี่บ่หมู่หลายได้อยู่นี่ฮะบ่ ลาออกจากโรงเรียนชลบุรีมาเรียนอยู่นี่บ่ ฮะ ยอดสนามฟุตบอลประกาศที่มีสนามฟุตบอลมาอ๋อ เออ คนละหมู่เห็นบ่ บางพี่ๆเขาจะวิ่งแล้ววิ่งแล้วพุ่นไปแล้วพุ่นไปแล้วพุ่นไปแล้วพุ่น พี่เลี้ยงที่หนึ่งพุ่นพี่เลี้ยงไปแรงเลย
เอาคือบ่เรียนกันหลายคนที่สาม
มันมีสามสี ว่า
โอ้เขาแข่งกัน
เหลืองแดงกับน้ำเงินมีสามสี
อืม
<laughs> อ่า อ่าเด็กๆดึงชักกระเยอะกัน อ่าครับพี่น้องเข้าบ้านครับหลังจากแจกขนมเรียบร้อยแล้ว
แจกขนม
เพิ่นก็สิเอามอบเป็นของรางวัล ช่วงมอบรางวัลพุ่นละมั้งครับเพราะว่าบ่ได้แจก กับมือนะเพิ่นก็สิรวบรวมเห็นกล่อง
บ่ได้บ่ได้รอด
กันอยู่หลายอยู่ครับอยู่
เย่เย่เย่
กองอำนวยการเพิ่นครับเพิ่นก็สิร่วมแจกเป็นของ
กีฬากีฬา
เพิ่นกำลังชักกระเยอะกันอยู่ครับช่วงนี้
กีฬา
กำลังชักกระเยอะกันอยู่
สักยอะไร
น้องเอ็มมาเรียนอยู่นี่ไหม
ไปกันเลย
มาเรียนอยู่โรงเรียนนี้ไหมมีสนามฟุตบอลด้วยเด้อ มีสนามฟุตบอลด้วยเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแท่นน้อังน้องๆนักเรียนน้ำหนูๆนักเรียนน้ำครับได้ขนม
ขอบคุณคร บ
จาก เอฟ ซี ผู้ใจดีเนาะครับเนาะสองท่าน
เย่เย่เย่มันสนุกอยู่ที่นี่มันสนุก
มื้อนี้ก็ มามอบ มามอบให้โรงเรียนแล้วทางโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว
อยู่ที่นี่มันสนุกกว่า
ครับจะค่อยพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนเนาะครับเนาะโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่ะสวัสดีครับก่อน
เอามอบของขวัญเพิ่มเติมเพิ่นเพิ่นของเพิ่นก็มีแล้วสมทบเพิ่น
สมทบ สมทบขนม
นี่เขาเรียกว่าโรงเรียน
แต่ว่า ถ้าเฮาสิรอจนว่าเพิ่นมอบมันก็
ฮะ
นี่เขาเรียกว่าโรงเรียนบ้านเมืองเหรอ
โดน เล็กน้อยก็อยากกลับบ้าน
ครับโรงเรียนบ้านเมืองครับ
มีอะไร
ฮะ
มีอะไร
มีนักเรียนเยอะ
แล้วก็
ฮะก็มีสนามฟุตบอล
มีนักเรียนนักเรียนกำลังวิ่งแข่งกันเอ็มเห็นหรือเปล่า
มีไหม เห็นกีฬาสีไหม